แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันโทหญิงกฤษณีวิเชยรัตน์ค่ะ จิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่1/61 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ รหัส B035 ค่ะ
สวัสดีครับผมจุลภัสสรพนมวันอยุธยาครับนักวิชาการอิสระด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ครับ
ขอนำท่านเข้ามาสู่การติดตามรายการที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติศาสตร์นะคะ ในรายการที่ชื่อว่า
นัด
และหนู
อาสาพาไปดูให้รู้กันครับ
ก็สำหรับในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรากลับมาติดตามในส่วนของพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติอีกแล้วนะคะ
ครับ
ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเรายังดูกันไม่จบ เราก็เลยต้องดูต่อแต่ทีนี้มันมีอะไรน่าสนใจเยอะมากเลยแต่ที่สำคัญคือน้องๆเราหายไปไหน
ครับ
น้องๆจากโรงเรียน กองทัพบกอุปถัมภ์นะคะ เพชรราวุธ เดี๋ยวเราต้องไปหาน้องวิน น้องวินของเราทำอะไรอยู่ น้องวินครับทำอะไรอยู่ลูกทำอะไร
กำลังดู
ดูอะไรเอ่ย ดูป้ายเหรอคะ
แผ่นภาพพลิกอยู่เนี่ยนะครับ
ไหนข้าวสวยดูอะไรลูก อะไรเนี่ย อ่านให้ฟังซิ
ทหาร
กองประจำการ
กองประจำการกำลัง
กองทัพ
ของกองทัพ
อ๋อ แล้ว ว่าไงคะลิตาดูอะไรอยู่ เรื่องของอะไรคะปาลองยุทธเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง เห็นภาพไหมเห็นภาพไหมลูก เห็นใช่ไหม นี่พี่มีอะไรให้น่าสนใจกว่าป้ายอีก จับจริงเลยเอาไหม
ซึ่ง
เอาค่ะ
ครับคือเราต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะว่าสมัยก่อนเนี่ย
น้องวิน ใช่
การรบพุ่งของเราเนี่ยนะครับเริ่มมีการที่ทหารทั้งหลายเนี่ยยังใช้วิธีการแบบเก่าอยู่พอเราเริ่มมีการรับวิทยาการตะวันตกเข้ามานะฮะมีการฝึกทหารได้
ค่ะ จับได้ไหมอ่ะจับได้ใช่ไหมคะพี่นัทไอ้น้องวิน
อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ในการฝึกยิงปืนนะครับจับได้ครับจับต้องได้เลย
ไม่ต้องกลัวนะลูกอันนี้เป็นปืนเนาะ ค่ะ ค่ะเป็นในส่วนของเครื่องตรวจสอบลั่นไกของปืนเล็กยาวนะคะอันนี้เราสามารถตรวจสอบการลั่นไกว่ามันอ่อนมันแข็งยังไงเพราะว่ามันจะมีเครื่อง กดได้กดได้ไม่เป็นไรลูก
กดได้ครับ
เนี่ยเราสับหนักไหมหนักไหม หนักเนาะนี่
ระวังระวังนะ
ที่สำคัญมีไฮไลท์กว่านั้นด้วย
มีของดี
น้องวินสนใจไหมอยากขึ้นไปนั่งไหมครับ ขึ้นไปนั่งบนนี้ดีไหม
นี่มาเดี๋ยวเราไป
ไหนมาสาวๆมามีผู้ชายเขาอาสาแล้ว
ดูปืน นะเดี๋ยวเรามาดูของดีกัน
มา ฝึกดูของดี
ปืนอย่างนี้ยิงได้ทีละนัดแต่ปืนนี่มาจากต่างประเทศเลย
โอ้โห ไปน้องวินขึ้นก่อนเป็นนายแบบไม่เป็นไรครับขึ้นได้เลยลูกขึ้นได้เลยขึ้นได้เลย เขาสวยขึ้นได้นะคล่อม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 
กระโดดข้ามเลยปึ๊บ
คล่อมเลยฟ้าบโอ้โหเป็นนายแบบโอ้โห
นี่โอ้ในทหารปืนนี้ชื่อว่าปืนแคทเทอริง
มา ไหนข้าวสวยขึ้นไหวไหม ไหนเด็กๆขึ้นได้ค่ะไม่เป็นไรอ่ะมาขึ้นเถอะ ขึ้นได้อันนี้เป็นปืนเขาเรียกว่าเป็นปืนกลนะคะ
โอ้โหมี ทำไมกระบอกนี้มีพลบรรจุลูกปืนหลายสิบคน
หลายสิบคนมากจะบรรดาเป็นพริตตี้ เหมือนอาวุธอะไรรายการที่มีการขายอาวุธและมีพริตตี้ขายอาวุธอยู่
ครับครับมีพริตตี้ด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นปืนแกตเตอริง
ครับ
ปืนแก
ปืนนี้
เป็นยังไงคะพี่นัท
น้องหนูลองนึกภาพนะฮะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาการยิงปืนเนี่ยจะยิงได้ทีละนัดกว่าจะยิงได้ทีละครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นคนต้องยืนเป็นแถว
ค่ะ
นะฮะลองนึกภาพนะฮะว่าการยิงปืนเนี่ยคนที่จะยิงจะต้องยืนเป็นแถวเหมือนกับที่เราเห็นในภาพยนตร์นะฮะแต่ว่าพอต่อมาเนี่ยเริ่มมีการคิด
เป็นแถวใช่ไหม อ๋อ
วิทยาการที่จะทำให้ปืนสามารถยิงต่อเนื่องกันได้ถึง400นัด
โอ้400 นัดต่อนาที
นะครับ 400นัดต่อนาที
แสดงว่าต้องหมุนเร็วมาก
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อ่ะข้าวสวยหมุนเร็วๆสิลูก
การออกแบบสังเกตเห็นไหมอันนี้เห็นไหมเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กนี่คือลูกปืนเข้าไปสู่รังเพลิงแล้ว
อ่ะจ้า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 เมื่อยไหมคะ เมื่อยอ่ะไหนลองพี่ทุกคนมาลองหมุนสิดูสิว่าจะเมื่อยกล้ามจะขึ้นไหม
เนี่ยปรากฏว่า
โอ้ท่าเรียบร้อยมากเลย
โอ้โห แค่
<laughs> เอาเร็วๆเลย400 นัด
ยิงรัวๆยิงรัวๆแล้วกลับไปเนี่ยกล้ามโตข้างเดียวเลย
ปุ๊บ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 โอ้โห อันนี้เป็นปืนที่จัดหามาในสมัยของรัชกาลที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ที่ 5ครับ
รัชกาลที่5ใช่ไหมคะ
คือตอนนั้นเนี่ยมีศึกในเรื่องของการปราบฮ่อนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการเอาวิทยาการสมัยใหม่มาเราก็จะได้ยินว่าปืนนี้ตอนที่รัชกาลที่5เสด็จประพาสที่อังกฤษนะครับไปที่แมนเชสเตอร์เนี่ยแล้วก็สั่งซื้อปืนชนิดนี้เข้ามา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะฮะก็ใช้ในการ ยิง
รักษาอธิปไตยแล้วก็ปราบฮ่อด้วย
ที่ ใช่ครับใช่ครับเราจะเห็นว่านี่มีกล่องกระสุนนะครับแล้วก็มีตัวที่มันเป็น
อ๋อ กล่องกระสุน
สำหรับซองกระสุน
ค่ะ
หมุนนะฮะแล้วเวลาพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งชุดนี้
เป็นในชุดนี้เลย
ใช่ครับเปลี่ยนทั้งชุดนี้เอาชุดใหม่สวมลงไป
อ๋อ อันนี้เปิดได้เป็นกล่องกระสุนเหมือนกันมั้งครับ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
เป็นชุดของกล่องกระสุน
ใช่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นนี่ครับที่ใส่ตัวนี้เสียบลงไปอะลูกเห็นไหมถอดยกแล้วก็เสียบลงไป
ครับ เราจะเห็นมีเดือยอยู่ตรงกลางเห็นไหมตรงเดือยอยู่ตรงกลางกล่องก็คือมันจะเป็นลักษณะของการสวม
ค่ะมีเดือยอยู่เนี่ยเมื่อกี้ที่น้องวินถาม ค่ะอ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมี กล่องอยู่สองข้าง
กล่องสองข้างเลยคือใช้สำหรับเปลี่ยน
นะแล้วก็มีล้อ นะฮะจะสังเกตว่ามีล้อก็สามารถที่จะบรรทุกแล้วก็ใช้ช้างเนี่ยลากไป
ค่ะอ๋อใช่ช้างลากเหรอคะ
ใช้ช้างลากครับ
โอ้โห
เนี่ยนะฮะแล้วก็มีการบรรทุกขึ้นบนหลังช้างก็ได้ด้วย
หนักท่าทางจะหนัก ขึ้นบนหลังช้างด้วย
นะฮะในรูปที่บอกว่ามีการปรับฮ่อนะฮะซึ่งตอนนั้นก็เป็น
โอ้
เราก็มีการเรียกว่าต้องระดมคนนะฮะซึ่งตอนนั้นมีการฝึกแบบตะวันตกแล้วโดยจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเจิมแสงชูโตนะครับก็ทำให้เกิด
อ๋อ อ๋อ
เรียกว่าว่าเราสามารถปราบได้ด้วยอาวุธทันสมัยแบบนี้
เอ๊ะ อันนี้ก็น่าสนใจไหนเด็กๆลองมาดูนี่สิคะค่อยๆลงมา
เด็กๆมาดูของอีกหนึ่งอย่างนะครับน่าสนใจมาก
นิชาอึ๊บมาทางนี้เลยลูกมา เอ๊ะอันนี้อะไรอะมันจะเกี่ยวกับทหารยังไงอะนิชาลองเดินอ้อมไปข้างหน้าสิ
ดูแล้วหน้าตาแปลกๆเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนกระต๊อบไหม พวกเราลองนึกภาพนะว่าทหารสมัยก่อนเนี่ย จะไม่เหมือนปัจจุบันพวกเราเห็นนะเวลาทหารไปรบเนี่ยจะต้องมีเป้หลังนะฮะเป็นเครื่องหลังสะพายหนักๆเลยแต่สมัยก่อนเวลาเขาเดินทางเนี่ย
อยากลองเหรอคะ น้ องวินอยากลองไหม
เขาจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าโพล่
น้องวิน ต้องน่าจะต้องสูงกว่าโพล่หน่อยไหมอะข้าวสวยอยากลองมากเลย
ครับ
<laughs> ตอนนี้ข้าวสวยพร้อม
อยากลองมากเลยแต่พวกเราลองมุดลงไปดูข้างใต้
อามุดลงไปดูโอเค
ใต้โพล่นี้มีอะไรบ้างเราจะเห็นว่าเขาจะต้องหามไปใช่ไหมแล้วก็มีที่สำหรับใส่ซุปเสบียงกระบอกพวกนี้
ลองมุดเข้าไปดูสิ ไหนโอ้โหมีกระบอกด้วย
จะใส่ข้าวนะครับจะเป็นใส่ข้าวแล้วก็บางทีข้าวก็คือข้าวตาก เนี่ยก็จะเป็นข้าวที่เอาไปตากแห้งเสร็จแล้วก็มีการบดเป็นผง
ค่ะ โอ้
ใส่ไว้ในกระบอกแบบนี้ครับเวลาพวกเราหิว
ค่ะ
ระหว่างทางก็เอาข้าวที่บดเนี่ยนะฮะเทใส่ปากแล้วก็เอาน้ำดื่มตามเข้าไปก็จะทำให้อิ่มได้
โอ้ ก็คือให้มันข้าวบานในท้อง
เป็นข้าวแห้งให้มันบานในท้องนะครับเพราะฉะนั้นโพล่เนี่ย ก็จะเป็นอุปกรณ์พวกเวลาทหารทั้งหลาย
อ่ะ สงสัยข้าวสวยเขาพร้อมมากเลยพี่นัทเราช่วยน้อง
สมัยก่อน
หน่อย
โอ้ไหวไหมไหวไหม
อ่ะเดี๋ยว นะใจเย็น
อึ๊บ
เอาซ้ายขวาขอยืม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามอึ๊บโอ้ไหนหันหน้าสิค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนหันหน้าไปทางนี้หน่อย
หนึ่งสองอึ๊บ
โอ้โห เหมือนใช้แรงงานเด็กนะ
โอ้โห
โอเคอ้าว
สวยเก่งมากเลย
ขอโทษค่ะดูทางนี้ก่อนเพื่อนช่วยอยู่ กลัวน้องแบน
สุดยอดสุดยอด
โอเคเราหมุนกลับ
โอเคเอาเราหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับ เดี๋ยวให้เขาสวยอย่างเงี้ยแบบอย่างนี้วันละ20 ผลดีไหม
ย่ อย่อ ค่ะกำลังกล้ามขึ้นเลยค่ะ
โอ้โหกล้ามจะโตบึ้มเลย
จ้ะ โอ้โห
เป็นไงเป็นไงโอ้คลานเลย
มีใครอยากลองอีกไหมคะ
อยากลองไหมทุกคนหันไปมองหนุ่มๆเลยว่า
เรารู้แล้ว
หนุ่มสักหน่อยไหม
เอาไหมน้องวิน
น้องวินเอาไหม
พี่ น้องวิน
น้องวินมาแล้ว
<laughs> น้องวินมาผู้ชายคนเดียว
มาแข็งใจ
สู้
ฮึด
อันนี้ต้องช่วยไหมลูก
ไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะสาวๆเอาใส่อันนี้ตรง
จะเห็นนะฮะว่า เขาก็จะหาบไปเอาหนึ่ง
กับ บ่าจะอยู่เดี๋ยวให้บ่าอยู่ตรงนี้ก่อนลูกบ่าหนูอยู่ตรงนี้บ่าตรงกลางเนี่ยแล้วหนูจับ
เอาว่ะเอาให้อยู่ตรงกลางให้อยู่ตรงกลาง อ่ะนะอ่ะนะหนึ่งสองอึบ
สองสามอึ๊บ
อึบ
เอาเดี๋ยวไม่รอจับไว้
แต่พี่
โอเค เหมือนยกน้ำหนักอะลูกสู้เว้ยเอายกสิยกโอ้ย
สวย เออเออ เออ
โอเคค่อยๆลง
โอเคค่อยๆลงครับค่อยๆลงค่อยๆลง
ย่อนะคะย่อนะคะ
ไม่ใช่เบาเลยนะเพราะฉะนั้นการไปรบสมัยก่อน
หนักพอสมควรนะคะใช่
ก็ต้องหามนี้ไปเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีอุปกรณ์ประจำตัวแบบนี้
เห็นว่า วิวัฒนาการของโพล่น่าจะเป็นเป้สนามในปัจจุบัน
ครับใช่ครับทุกวันนี้คือเป้สนาม
ค่ะ
เนาะคือฐานประจำต้องมีเรียกว่าที่เก็บสัมภาระประจำกายของแต่ละคน
มีอีกอันนึงค่ะพี่นัทที่น่าสนใจมากอยากให้น้องๆลองเล่นเปื้อนไหมคะลูกเปื้อนนิดหน่อย
ครับ เยี่ยมยอดเลย
อยากให้น้องๆลองเล่นเดี๋ยวเราพาไปลองเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยในเวลานั้นแต่ปัจจุบันนี้เด็กๆเขาไม่รู้จักแล้ว
ใช่ ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาทางนี้แล้วค่ะ
ไป
ฟืบพจมานนะคะ มา เดี๋ยวเราเดินข้ามไปซีกนู้นเลย
เราจะข้ามไปดูอีกอาคารหนึ่ง นะครับระวังระวังสะดุดนะครับ
ตามมาเลยค่ะเขาสวยเขาอันนี้เป็นหญิงแกร่งของกองทัพบกมากเลยสงสัยโตขึ้นจะเป็นทหารหญิงนะลูก เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามธรณีประตูนะ อันนี้จะเป็นห้องที่มีการจัดแสดงในส่วนของเรื่องของการทหารเช่นกันแต่ว่าจะเริ่มเข้ามาอยู่ในยุคของสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์คล้ายๆกับห้องนู้นแต่ว่าจะเริ่มเห็นถึงวิวัฒนาการของอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งในเรื่องของกระบี่ก็ดีในเรื่องของปืนก็ดีแต่ที่สำคัญ
จะมีปืนสั้นด้วยนะครับ
มีคลั่งไหนๆคะ
มีปืนสั้นด้วยเป็นปืนพกด้วยจากปืนยาวก็เป็นปืนพกนะฮะ
ปืนคลั่ง
แล้วจะสังเกตว่ากระบอกก็จะเริ่มสั้นลงเพื่อความคล่องตัวในการยิง
อ๋อ เทคโนโลยีเริ่มดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ อ่ะเด็กๆมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมวก เหล็ก
แล้วก็เครื่องหมาย
แล้วก็สัญลักษณ์
ของนายทหารทั้งหลาย
ของทหารทั้งหลายใช่
ทหารสยามเมื่อก่อนก็ใส่หมวกแบบนี้
ค่ะ
นะซึ่งจะต่างกับหมวกในปัจจุบันนะครับหมวกเหล็กในปัจจุบัน
ค่ะ มันมีอันนึงค่ะพี่นัทคือเมื่อกี้เด็กๆเขาก็ได้ลองเล่นปืนที่จริงไฮไลท์สุดของพิพิธภัณฑ์กองทัพบกนี่คือปืนแกตเตอร์ลิงนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็มีบรรดาปืนกลต่างๆที่เราได้เห็นแต่มีไฮไลท์อีกอันนึงที่ไม่ใช่ยุทโธปกรณ์แต่เป็นสิ่งอุปกรณ์ในการใช้ในยามสงคราม อันนี้น่าสนใจมากแต่เดี๋ยวต้องเบิกผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวเองก็ <laughs> ไม่เคยใช้มาก่อนแต่เดี๋ยวขออนุญาตเบิกผู้เชี่ยวชาญสักนิดหนึ่งน้องๆไปยืนตรงบริเวณท่านตัวนี้เลยอุปกรณ์หน้าตาแปลกๆแปลกไหมลูกแปลกคืออะไรอ่ะ
คนเมื่อก่อนเราจะติดต่อกันยังไงเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวลองให้ผู้เชี่ยวชาญค่ะน้องจากหน่วยทหารสื่อสารเป็นคนสาธิตให้น้องๆดูนิดนึง
เชิญ ครับ
ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ส่งสัญญาณโทรเลขนะครับ โดยใช้เป็นลักษณะอักษรมอร์สครับ อักษรมอร์สจะเป็นในรูปลักษณ์ของตัวจุดกับตัวขีดนะครับ ตัวจุดจะมีแทนคำพูดว่าดิสครับสั้นๆง่ายๆ โดยกด ประมาณ1ทีสั้นๆดิสแต่ถ้าเกิดเป็นตัวขีดยาวๆนะครับ จะแทนเป็นคำพูดว่าดาครับ ซึ่งการส่งแต่ละครั้งนะครับ จะส่งเป็นในลักษณะของตัวอักษรครับ ก็พอส่งในตัวอักษรอย่างเช่นคำว่ากอไก่ครับกอไก่จะเป็นขีด2ขีดกับ1จุดนะครับ ก็จะเป็น ดาดาดิสนี่คือกอไก่ครับ ลักษณะการส่งของอักษรมอร์สจะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม งั้นเดี๋ยวสงสัยต้องให้อันนี้ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ที่รพีพัฒน์สว่างยิ่งครับ
โอ้โหขอแบบที่น้องๆจะเรียกง่ายๆได้ไหมคะ
เฮียตอมครับ
พี่อะตอมโอเคเอาละใครอยากลองเล่นบ้างลูกยกมือเลย ไปลุมให้พี่อะตอมสอนหน่อยไหนๆมาลุมเลยลุมเลยลุมเลย
ผมลองกดเลยกอไก่ครับตัวขีด1ตัว
ลุมเลยลุมเลยลุมเลย ลุมลุม
ขีดจะเป็นกดยาวๆ1ครั้ง
ไหนมองเห็นไหมมองเห็นไหม
แล้วก็ทิศถูกต้องครับกอไก่ ขอไข่จะเป็นขีดกระจุดขีดกระจุด ถูกต้องครับเก่งมากครับต่อไปเป็นคอควาย ถูกต้องครับเก่งมากเลยทีนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญและว่าเราจะสามารถเล่นได้ชำนาญมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้ครับ
อะตอมครับมีนิดนึงเห็นอันนี้มีฝั่งสองอันซ้ายขวามันมีเครื่องสามอันอ่ะมันต่างกันยังไงเอ่ย
ครับ อันนี้จะเป็นลักษณะในการใช้งานครับอันนี้จะเป็นลักษณะของการตั้งโต๊ะปกติครับซึ่งสามารถกดได้ทันทีอันนี้จะเป็นเหมือนออกภาคสนามหรือพกติดตัวครับ
ครับ ค่ะ ค่ะ แต่สนใจภาษาอังกฤษอ่ะ
สนใจภาษาอังกฤษใช่ไหมครับได้เลยครับ
ใครสะกดคำว่า love ได้บ้าง
LOV
อ่ะ แล้วหนูได้ไหมพี่ได้ไหม
แปลว่ารักได้ LOVE
LOVE ไหนนัชชากดลองกด love ที่
ครับ
ให้พี่อะตอมกดสอนกด love ที่ love เขียนกดยังไง
กด love นะครับนี่ตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้จะมีตัวบอร์ดบอกให้เนาะตัว L อยู่ไหนเอ่ย
L อยู่ไหนคะ L อยู่ไหนลูกเด็กๆตรงนู้น
L อยู่ไหนเอ่ย L อยู่นี่ L อยู่นี่นะครับ L ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยลองกดดู
อ่ะมาลองกดเลย
ถูกต้องครับตัว L เป็น ดาไอ้ดิดดาดาดิดนะครับ แล้วต่อไปตัว O ตัว O อยู่ไหนตัว O อยู่ตรงนี้ตัว O ถูกต้องครับดาดาดานะครับแล้วก็ตัว V ตัว V อยู่ตรงนี้
วีอยู่ไหนคะวีอยู่ไหนลูก
ถูกต้องครับดิดดิดดิดดานะครับตัว V ตัว E ตัว E ตรงนี้
E อยู่ไหน
ถูกต้องครับ L O V E แปลว่า
LOVE love แปลว่ารัก
ครับ
แต่มีอันนึงไออันตรงกลางเนี่ยแหละเดี๋ยวเราต้องการในแบบแล้วล่ะ พี่อะตอม น้องวินเขาอยากลอง อันตรงกลางหน่อยสิ
ครับ
มานะทำยังไงทำยังไงไหนให้น้องวินนั่น
นี่ครับปกติตัวนี้นะครับจะมีเป็นตัวครอบเอาไว้ใส่ตัวนี้นะครับถ้าเราถนัดซ้ายเราก็เอานี้ไว้ทางขวาครับ
ที่เรา
ตัวนี้จะเป็นการใส่ประกอบไว้แล้วเราก็กดสามารถใช้กดได้เวลาพกติดตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบเอาไว้ออกภาคสนามหรือออกข้างนอกครับใช่ครับ
ภาคสนามใช่ไหมคะอ๋อเพราะเราไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเนาะก็จะติดกับแขนเป็นหลัก
ใช่ครับ
เวลาในการรบ
ใช่
แล้วมันเป็นสายอย่างนี้เลยเหรอ คือภาคสนามก็ยังต้องเป็นสายอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับมันก็จะมีตัวอุปกรณ์ติดเป็นตัวลำโพงเป็นพกไป
อ๋อ เหมือนเป็นโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่ในเวลานั้น
ในทหารสื่อสารทุกคนที่ไปกับหน่วยก็ต้องแบบว่ารู้สัญญาณจำสัญญาณได้หมดเลยนะฮะว่าจะต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
บอกพิกัดว่าพิกัดอยู่ตรงไหนเพื่อให้ปืนใหญ่ยิงลงมาให้ถูกเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
หรือบอกว่ามีการนัดหมายอะไรต่างๆก็จะใช้สัญญาณ โดยเครื่องนี้นะอันนี้จะเป็นภาคสนามแต่ถ้าเกิดณที่ตั้งก็จะเป็น2เครื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น
แอบเห็นข้างหลังน้องอะตอมนิดนึงไหนๆทหารสื่อสารก็มาแล้ว อันนี้คืออะไรนะหีบบรรจุหม้อไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าในสมัยก่อนหรือคะหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับคงเป็นตัวเหมือนเป็นกล่องเก็บพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านี่แหละครับที่เป็นตัวเก็บเป็นตัวเอาไว้พวกเอาพวกอุปกรณ์บรรจุ
อ๋อ
แหล่งพลังงานทั้งหมดใส่เข้าไปครับเพื่อเอาไว้พกพาเกี่ยวกับอุปกรณ์วิทยุทั้งหมดเลย
อ๋อ โอเควันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฐานสื่อสารเนาะ
ครับ
ก็ต้องเด็กๆขอบคุณพี่อะตอมก่อนเดี๋ยวพี่อะตอมเขาจะหนีเราไปแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เรามาเดินดูต่อดีกว่าโอเค พี่นัทคะเราโอ๊ยนี่ไง เครื่องนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบสมบูรณ์หน่อยเนาะ
อ๋อ กับเครื่องโทรเลข
เป็นแบบที่เด็กๆลองมาดูซิ
เนี่ย
อันนี้ถือเป็นอันนี้น่าจะเป็นภาพในเชิงพลเรือนแล้ว
ครับ
มีเป็นกล่องเป็นอะไรเลยใช่ไหมคะและที่สำคัญนี่สายลับสายลับ
อืม แบบ 007นะ 007
เครื่องสลับ สายเครื่องสลับสายแบบ56เครื่องโทรเลขแบบ56อันนี้น่าจะเป็นเริ่มมีวิทยาการมากขึ้น
ครับ
คือของทหารเนี่ยต้องบอกว่าออกเป็นแนว แมนนวลนิดนึงแต่ถ้าเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาก็จะเริ่มมีแบบต่างๆจากต่างประเทศเข้ามา โอ้โหนี่ค่ะแบบต่างๆต่างประเทศเมื่อสักครู่ที่พี่นัทบอกว่าเรื่องของยุทโธปกรณ์
เราก็เห็นพัฒนาการนะครับทั้งเรื่องของอาวุธทั้งเรื่องของการสื่อสาร
ใช่
ลักษณะของปืนก็แตกต่างนะครับจากที่เราเห็นลูกปืนที่เป็นเม็ดกลมๆก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นปลอกกระสุนใช่ไหมเมื่อสักครู่เราดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปืนแกตเตอริงใช่ไหมฮะที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ ของปืนที่จะใช้เป็นซองกระสุนแบบกลมๆก็จะมาเป็นหีบกระสุนละ
เป็นกระสุนเป็นปลอกเป็นลังเลยเนาะเป็นกล่องเลยอะ
ใช่ครับเป็นแบบนั้นแล้วก็ยิงต่อเนื่อง
สมัยก่อนตอนเด็กๆแอบเห็นไอ้กล่องเหล็กอย่างเงี้ยอยู่หลายใบไม่เมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันคือลังใส่กระสุน
นะแล้วก็มีปืนลักษณะของปืนก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
ปืนกลต่างๆนะคะเรื่องของปืนกลเบาใช่ไหม เอ๊ะ อันนี้อะไรอะเด็กๆเดี๋ยวนะพี่ก็จะพยายามซนมันต้องเลื่อนได้สิมันเลื่อนไปทางไหนอ๋อมันเลื่อนทางนี้
มาเรื่องทางนี้
อายา
อ่า
อ๋อสงครามเกาหลี
ก็มีสงครามเกาหลี
เชื่อไหมว่าทหารไทยเคยไปรบที่เกาหลี ทหารและทหารไทยทนหนาวได้ไงอะ
เขาใส่แจ็คเก็ต
เขาใส่แจ็คเก็ตใช่ถูกต้อง
เก่งมากครับ
อันนี้เดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงทหารไทยใส่แจ็คเก็ตใช่ไหม
มีสงครามเกาหลีสงครามที่ต่างๆนะครับแสดงถึงความกล้าหาญของทหารของไทยนะครับ
นี่สงคราม
มีสงครามเวียดนาม
เวียดนามด้วยอ่ะ นี่แหละยุทโธปกรณ์ของเราส่วนใหญ่ก็จะมาในยุคของสงครามเวียดนามน่าจะเป็นสงครามครั้งท้ายๆนะคะ
ครับ แล้วก็มีการรบอยู่ใน
อันนี้จะเป็นภาพของสงครามเวียดนามทีเดียว
หลายๆที่นะฮะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
นี่ เมื่อสักครู่แกตเตอริงไอ้ตลับปืนเมื่อกี้เราจำได้ไหมลูกใหญ่ๆ
ใหญ่ๆนะลงมาเหลือแค่นี้
มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว น้องวิน ปืนแกตเตอริงเมื่อสักครู่นี้ตลับปืนใหญ่ๆตอนนี้กลายเป็นแค่ตลับเหมือนตลับหนังเลย
เห็นไหมจากใหญ่ๆลงมาเหลือแค่นี้
พี่มีคำถามเด็กๆนี่ระเบิดระเบิดระเบิดเราเคยดูหนังตลกไหมลูก
เคยดูค่ะ
ตกลงเนี่ยระเบิดเนี่ยเขาต้องถอดสลักแล้วขว้างสลักหรือว่าขว้างระเบิด
ขว้างระเบิด
อ๋อไม่ใช่ขว้างสลักแล้วถือระเบิดไว้ในมือใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่
แหมถ้าเราอย่างนั้นก็ดีสิ
อันนั้นน่าจะอันตรายอยู่พอสมควรอันนี้เป็นระเบิดขว้างนะคะแล้วก็เรื่องของขนาดกระสุน
<laughs> แต่ว่ารูปร่างเหมือนน้อยหน่าอย่างเงี้ยที่เขาเรียกน้อยหน่าเหล็กกัน
มีใช่มันเป็นทั้งเกลี้ยงแล้วก็แบบหนาม
อย่างนั้นก็จะเหมือน เหมือนไอ้นี่เหมือนส้มเกลี้ยงเนาะ
ใช่ใช่
ก็เรียกระเบิดลูกเกลี้ยง
ค่ะ
นะก็จะเป็นอาวุธที่นิยมกันยุคนั้น
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปเดินดูข้างหน้าในเรื่องของเหรียญตรานิดนึงเหรียญตราที่เกี่ยวกับราชการทหารนะคะ
คือเวลาไปรบแล้วก็ต้องมีการพูดถึงความดีความชอบเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ความกล้าหาญนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีในทหารต่างๆที่
ค่ะ
ผ่านสงครามอย่างเช่น เนี่ยนี่ก็จะเป็นรายนามที่ผ่านสงครามต่างๆทุกวันนี้รายชื่อเหล่านี้จะอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เรา ค่ะเราก็เห็นในเรื่องของการปูนบำเหน็จแล้วกัน
ใช่ครับ
เนาะว่าเป็นเหรียญต่างๆที่สำคัญ ส่วนตัวได้เหรียญนี้แล้ว เหรียญที่เรียกว่าเหรียญจากมาลา
อืม
เป็นเหรียญรับราชการครบ 15 ปีสำหรับข้าราชการทหารนั่นเองนะคะก็วันนี้เราแทบจะเห็นในส่วนของด้านล่างเขาเรียกว่าชั้นล่างนะสองห้องของพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ
ครับ ครับ
ก็น่าจะเห็นภาพรวมพอสมควรทีเดียวแล้วก็เด็กๆได้เล่นกันสนุกสนานเลยใช่ไหมได้ยกโพล่ด้วยแล้วก็ได้เล่นปืนกลด้วย
นะ
ก็ต้องบอกวันนี้เราได้รับความรู้เต็มอิ่มทีเดียว
ครับ
นะคะก็ต้องขออนุญาตขอบคุณในส่วนของกองบัญชาการกองทัพบกนะคะกรมยุทธการทหารบกกองพลที่1รักษาพระองค์โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์เพชรราวุธวิทยาแล้วก็ในส่วนของอาจารย์จุลภัสสรพนมวันที่กรุณาให้ความรู้แล้วก็ประสานความร่วมมือให้พวกเราได้มีโอกาสมาเรียนรู้ในวันนี้เช่นกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะท่านที่กำลังชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะถ้าท่านสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ท่านสามารถติดตามรายการของเราจิตอาสา พาไปดูให้รู้กันได้ติดตามได้ในทุกช่องทางของจิตอาสาพระราชทานนั่นเองนะคะแต่มีอีกข้อหนึ่งค่ะถ้าในพื้นที่ของท่านมีปัญหาหรือต้องการให้จิตอาสาพระราชทานเข้าไปช่วยดำเนินการแก้ไขรวมทั้งประสานความร่วมมือท่านสามารถแจ้งเราค่ะผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานใน Facebook ได้ทราบถึงปัญหาและพวกเราจะเข้าไปช่วยดำเนินการแก้ไขและประสานความร่วมมือกับภาครัฐและภาคประชาชนให้ท่านสามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างลุล่วง และสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram และ TikTok อย่าลืมมาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทำความดีนั้นด้วยหัวใจ